สวัสดีครับผั
สวัสดีคร บ
ม เป็นไง วันนี้เห็นอะไร เห็นอะไรตรงกลางปะ
<laughs> อ่ะก็อันนี้เป็นนุกตัว
เออ
รถถังที่ ขายในงานแค่วันละ 30 ตัวเท่านั้น อ่ะ
16
16หรือ30
30เออ 10
30 16 คือจับฉลากน้องหมีค่ะ
เออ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 ว่าใช่
ที่รีวิวไปแล้ว อ่ะ ก็ อันเนี้ยก็จะเป็น Thailand Edition
ใช่
ที่พี่แชมป์คือที่เปิดไปก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นของทางจีนแต่อันเนี้ยก็จะเป็นแบบ
ใช่
Thailand Edition หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ย้อมค่ะ เรียกอย่างหนึ่งว่าย้อม
<laughs>
แกะเลยแกะเลยพี่หนึ่ง
เออ
เดี๋ยวจะได้ดูแพ็กเกจจิ้ง
เอาล่ะ
ใดๆอาคาเตอร์
ไม่ต้องหรอกนะ อืม
ว้าว
first come first serve
วันละ 30
first impression ด้วยนะ
คือตอนเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยววันจันทร์จะรีบโพสต์
เออใช่
คือ คือคิดว่าคงไม่ต้องตัดต่ออะไรอะ
ไม่เอาจริงๆ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ
ก็ยังมีอยู่คือได้จนถึงวันพุธ
ไปรีบไปเอาได้เลย คือมันให้ 30 ท่านแรกที่ไปซื้อ
ใช่ ใช่แล้ววันธรรมดาน่าจะพอได้อยู่แหละ
แล้วราคาคือดี
ราคาดีอันนี้คือราคาเท่าไหร่นะ999 บาท
ดี ดีกว่างานจีนอีก 99 บาท
แล้วก็
ต่างกับของงานจีนลิบลับเลย
โอ้โหงานจีนนี่ยากเกิน99 บาทแล้วพี่แชมป์บอกทริคให้คือ
เออ
99 บาทบวก4จุ่มได้จับ1ขูดปรบมือ
เออ
หาเพื่อนไปคนนึงก็คือได้ยกบล็อกพอดี ประมาณนี้เพราะว่า999มันบวกกับ
ใช่ 1,001 บาท
มันแล้วมันจะได้มันจะได้
Connection Condition หนึ่งขูด
มันจะได้1ขูดก็ไปลองดู
เอ อ
แพ็คเกจจิ้งรอย ใหญ่ไหมเห็นไหม
เห็นเห็น
เตี้ยไหม
ได้ได้ได้
โอเค สวยงามบอ
เอ้ย สวยงาม
นี่ก็เป็น packaging นะครับคือเป็นนุก Desert Adventure Nook Limited Edition Wild World อีกแล้ว ถ้าก่อนหน้านี้จำอะไรจำไม่ได้ละ
จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
ก็ไปกอดูแล้วกัน
เซี่ยงไฮ้เวิลด์เหรอ
ไม่ใช่มันจะเป็นมันจะเป็นแบบ
Dessert เหมือนกันเหรอ Dessert เหมือนกัน Dessert
ไม่ จำ dessert ถ้า dessert แปลว่าของหวาน
ของหวาน
แกะเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
เสียเวลา เพราะว่ารีวิวก่อนหน้านี้มันเป็นสภาพสงครามมา
มาภาพสงครามอันนี้สภาพนางฟ้า
ฟ้าเออสภาพสงครามอะแพงกว่าละ
จริง อันนี้999 บาทแฟนพันธ์แท้นุก
เออ
ไปต่อคิวกันได้วันละ30ตัว
ใช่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 
ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นอะ
ปาม
เฮ้ย ไม่ใช่
ปึง เปง โปง
อืม จบอย่างนี้จบกว่าเนาะ
อ่ะ เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลย
น้องหมวกมาก่อน
อุ้ย อ๋อ
มันหมวกมันติดนี่ไง
มันต้องยังไงวะนี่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 
ดึงหมวกมาก่อน
อ่า
เปิบ เธอหมวกมัน feel เลอะ feel ไรอยู่นะนี่
หืม
มันมี feel
มันเลอะจริงเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงมึงหยิบออกมา นี่หมวกน้อง
เอาละนี
อ๋อมันมีกริดเฮ้ยเธอมันไม่เหมือนยันนู้นนะ
่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันไม่เหมือนนะ
เฮ้ย
แป๊บนึง ยังไงวะ
ยังไง มันเป็นปอกแป๊กเออนั่นแหละ กึบ
ป้าง
หัก
แหก
โป้ง มีอีกบ้างนึงเออ เอออย่างนั้นแหละ
โอเคก็ประมาณนี้ ไออันงั้นข้างหน้าพี่เอาออกนะ
อืม อืมอืมอืมถอดคอเหรอ
ถอดคอมันถอดคออีกแล้วว่าเธอสยองขวัญเกินนี่มีไฟฉายข้างหน้า
เออใช่มี
นี่ไฟฉาย
ปรากฏว่าอันนี้ เปิดไฟได้
เรืองแสงปะ ใช่ไหม
ไม่รู้เออเอออันนี้เรื่องแสงใช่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 
อันนี้เรืองแสงไอไฟข้างหน้าเนี้ยเรืองแสงนะถ้าจำไม่ผิด
บางคนไม่รู้นะเออ
ไฟข้างหน้าเรืองแสงก็เรื่องที่เดียว ก็เรื่องที่เดียวเลย
เลย
เธอเอาไอ้คอออกดิอ่ะเดี๋ยวพี่จำให้ดูการ์ดก่อน
คือแอบหลอนอยู่นะอีคอเนี่ย
อ่ะ
อ่ะสั่งตั้งใจไว้เป็น prop เหมือนเดิม
Desert Adventure Nook Limited Edition Wild World อ่ะนี่อันนี้การ์ด อย่างนี้แล้วข้างหลังเป็นอย่างนี้ Desert Adventure Nook สรุปจริงๆถ้าอันนี้คอมันเปลี่ยนได้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเอาตรงๆ
เอาคัตเตอร์กรีดไหมเดี๋ยวกัน
ก็เลยไม่กล้าดึงเนี่ย
โอเค ขึ้นแท่นเลย
เออ
แป๊บนึงให้ดูนี้ก่อน
แอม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 
ปาง
ปัง ปึ
ปึงไม่ใช่แม่เหล็ก
ง
ใช่ไหมมันไม่ใช่ทุกมันจริงๆเป็นแม่เหล็กปะวะ
ไอเป็น มันครอบพอดีหัว
ใช่ แล้วคอใหม่ก็แบบไอ้นี่สุดๆเลยนะแบบโอ้โหกำมะยงกำมะหยี่วางหมวกปุ๊บสวยช่ำ
อืม
อ่ะก็เป็นน้องนุกนะครับขับรถที่ทำจากถังหรือเรียกสั้นๆก็คือรถถัง
ถังนั้นเอง
นั่นเอง Detail ก็ประมาณนี้ข้างหน้าเป็นถังแบบถังวงถังว่ายต่อเครื่อง
เออ
ยนต์มีลงมีล้อน้องนุกรอบนี้ใส่หมวกสีดำ แล้วก็เสื้อสีม่วง คลิปส้มพร้อมคาดเข็มขัดและเท้าข้างหน้าก็คือยังเบียดอยู่ เท้าข้างหน้าคือแบบ feel ลำ feel ไลอย่างนี้อยู่
เท้าเบียดเหรอ
เท้าเบียด กูบอกตรงขับงี้ขับ25นาทีนะตะคริวแดก โอ้โหสุดๆอันนี้ แล้วก็อะไรนะไอโซฟาก็เป็นสีส้ม
อ่ะ ส้ม
อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วไม่รู้หลายๆคนรู้หรือไม่
มันเล่นได้นะ
มันเล่นได้นะจ๊ะมันเป็น feel แบบของโล่งของเล่นนะมันเป็น
เอ อ
toy นะ
มันเป็นทอยนะ
อ่ะพี่หนึ่งเตรียมรับครับอ่ะ ถอยหลังปึ๊บ
เล
เลยอย่างนี้เลย
ย อ่ะเอายังหมุนไม่ครบรอบ
ยังหมุนไม่ครบรอบเพราะว่าแบบ feel อืด feel อะไร ไปสิ ไปอีก
ไม่เธอต้องดึง
เฮ้ยระวังมันหักนะเว้ย ฉันกลัว หักอีเหี้ยเนี่ย999เลยนะมึง
วู้รอฟรีเลย
รอฟรีเลย
โอ้โห
โอ้โหรอแบบงานรอฟรีเกินอ่ะไม่เป็นไรพอสวยๆพอสวยๆ
เอ อ เอว
อ้าว ประมาณนี้อ่ะขอเอาเด็กก่อนหน้านี้มาหน่อย
โอ้โหล้อฟรี
รอฟรีเกิน อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเทียบกับเด็กนุกก่อนหน้านี้งะไม่ทุกทั้งสองงานจีน
งานจีน มันต่างกันตรงไหน
แน่ ขออนุญาตนะครับ งานยอน
กาสลองสองปีบ
ปาปาปาบเลยกาสลองสองปีปาปาบ อ่ะแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
ทีไม่พอ
ที่ไม่พอเลย
คันใหญ่เกิน คันใหญ่
คันใหญ่นั่นข้างล่างเออ
คันใหญ่เกิน
แล้วก็ถอยมาอีก
ปา
อื
ประมาณนี้ได้ไหม
ม ได้เพื่อให้คุณผู้ชมได้ดู
เนี่ย ความต่างศักย์ระหว่าง งานจีน
เอา
มึงจะพุ่งข้างหน้าอีกเหรอ
กูตกใจหมด
มึงจะพุ่งเหรอ
เออ
ห้ามพุ่ง นี่อ่ะ เล่นเกมจับผิดรูปภาพกัน
<laughs>
โซฟาสี
ส้มเหมือนกันแต่ส้มคนละเฉด
ส้มคนละเฉดเหรอหรือว่าแดงอ่ะแดงกับส้มแล้วกันอ่ะตีง่ายๆ
เออ แดงกับเหลือง
แดงเหลืองเหรอ อ่ะแดงเหลือง
เออ
แล้วก็ล้อก็คล้ายๆกัน
ไม่ขาย
คล้ายไหม
เหมือนเลย
ไม่แต่ว่าหมุดข้างนอกไม่เหมือนกันนะ
ก็หมุดก็ตามสีนี่ไง
ตามสีรถ
ตามสีรถเออ
ส่วนถัง ไม่เปลี่ยนเฮียอะไรเลยเหมือนกันเลย อ่ะมีอะไรอีกอ่ะไอตรงรู้สึกตรงไฟฉายข้างหน้า
เหมือนกัน
ก็เหมือนกันแต่เอ้ยไฟฉายข้างหน้าอันนี้สีส้มอันนี้สีแดง
อ๋อ เออเออเออไม่จริงๆอ่ะ
คือต้องถอดนะ
ไม่ใช่ จริงๆอ่ะอันนี้คนเป็นสีแดงเพราะว่าเขาแค่คิดมาแล้วว่ามันคนต้องสลับกันบ้างแหละ
เลยอ่ะหมวกขาวกับหมวกดำเสื้อม่วงกับเสื้อ
<laughs>
น้ำเงินนะ
น้ำเงิน
กลมเอ้ยหรือเทา เสื้อม่วงกับเสื้อเทาปะ
น้ำเงิน น้ำเงิน
น้ำเงินใช่ไหมน้ำเงินเทาๆอ่ะน้ำเงินเทาๆ
เป็นคนเทาเทา
เทาประมาณนี้อุ้ยดูดิน้องขับไล่กันเลย
<sighs>
999
3,000
ไม่ broke ได้ไงก่อน
<laughs>
สุดๆอันนี้
เออ
น่ารักน่ารัก
น่ารักมาก
ก็ ในฐานะแฟนพันธ์แท้มันก็ต้องแบบจัดเต็มจัดหนักนิดนึงเปลี่ยนหมวกเหรอ
เออจริงๆก็อย่างนี้ก็ได้นะ
ไม่เอามันหมวกมันใส่ด้านหน้าได้ไหมมันหันด้านหน้าได้ไหม
ได้อันนี้ไง
โอ้ ไหนลองเปลี่ยนหมวก นี่เฮ้ยใส่อย่างนี้น่ารักนะ
เล ย
เออใส่อย่างนี้น่ารักดี
เออ เล
เอ
ย
อเอ้ยแล้วหมวกฝั่งไทยนี่ดูลงทุนกว่านะ
มันเงาไง
มันเงา
มันเป็นกลอส
มันเป็น gloss เออใช่เป็น gloss นี่
อือหื
โอ้โหแล้วก็ที่เหลือพวก
อ
weathering ต่างๆก็ ก๊อปกันมาเลยเรียกย้อม
ไม่ โมเดล
โมเดียวกันไม่มันโมเดียวกันอยู่แล้วเธอฉันพี่ว่านี่มันเป็นเรื่องปกติ เรื่องปกติ
แต่ไม่เป็นไรหรอกก็งานไทยงานจีน
งานจีนนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า limited เอองาน
งานในไทย limited ไทย limited จีนเงี้ย
เอ อ
เออสวยสวยสวย
แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ยังหาได้ไหมเนาะไอเนี่ย
ไม่เป็นไรมันไอเฮียงานย้อมมาเก็บตัวนี้กันตัวเดียวพอแล้วเก็บง่ายเน้นเก็บง่ายเออ
ใช่ หาได้ราคาเอื้อมถึง
นั่นน่ะ ใช่แล้วงานมันยังมีอยู่ไงอย่าลืมนะครับถึงวันพุธนี้เท่านั้นรีบๆก็มันน่าจะ30
ใช่ ที่ 9
30ก็อีกประมาณ60 90ตัว
อืม
เออประมาณนั้น
ควรมีเนาะเพราะว่ามันน่ารักน่ารักเลยในนุกน่ารักมาก
ก็ ใช่ใช่ใช่ เอออ่ะมาแป๊บนึงนะ
เออ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วกูอยากทำมานานละ
อะไรทำอะไร
ขับชนกัน
เดี๋ยว
ไม่ต้องให้ชนเดี๋ยวเป็นรอย
ปิ
พี่หนึ่งเตรียมรับนะ
ว
เอาแค่นี้พอ
ปิ้วอุ้ย
ไม่ทันเปล่ากูไม่กล้าดึง
ว้าว ว้าว
โอเคจบพอแค่นี้
โอเค <laughs> ไม่แล้วเธอควรไปใส่คำแบบเนี้ย
ไอเฮียของเล่นเฮียอะไรแพงใช่ไหม เขียนว่า
จุ่มบ้า
จุ่มบ้านเลย
น เนอะ
เนี่ยน่ารัก
อันนี้พี่แชมป์กับพี่หนึ่งก็ไปต่อคิวกันมานะ
ใช่
เออพี่แชมป์
ไปดูงานก็ได้
คนละตัวกัน
คนละตัวคนละตัว
ในคนละตัว
เออประมาณนี้โอเคงั้นว่ากันนะครับมารีวิวให้ดูแล้ว
ใช่
เออก็อ่ะโอเคตามนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งให้ผมด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการตามหาซีรีส์อื่นมาให้คุณผู้ชมได้ดูอีก
โอเคตามนี้สำหรับวันนี้
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
สวัสดีคร บ